ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
พบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจาน เจ เอ็น บี เอ ทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบสาม วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ของอเมริกาประจำเช้าวันจันทร์ลงสนามทั้งหมดถึง เก้า คู่ครับ และอีกหนึ่งคู่ครับที่เป็นคู่เอกจริงๆครับตีสองครึ่งนะฮะคืนวันอาทิตย์ครับเป็นการพบกันระหว่างทีมขวัญใจมหาชน แอล เอ Lakers ครับเปิดบ้าน คริปโต ดอท คอม Arena ต้อนรับการเยือนของกระทิงดุชิคาโกบูลส์ครับโดยโค้ชของ แอล เอ Lakers คือดาวินแฮมและโค้ชของชิคาโกบูลส์ครับคือบิลลี่โดโนแวนครับ เอาละฮะก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมนี้ครับไปดูผลงานอันสุดยอดของเลเกอร์สครับชนะมาสามเกมรวดโดยเกมล่าสุดชนะทีมพลังหนุ่มอย่างโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์หนึ่งร้อยสิบหกต่อหนึ่งร้อยสิบเอ็ดครับก็ยังเก็บชัยได้ต่อเนื่องครับด้วยฝีมือของมหาเทพ เอ ดี แอนโทนีเดวิส สามสิบเจ็ดแต้มสิบห้า รีบาวด์เป็นดับเบิลดับเบิลครับเสริมด้วยเจ้าดุอุยครับเดนิสชโรเดอร์ครับยี่สิบเอ็ดแต้มสาม รีบาวด์หกแอสซิสต์ครับและลอนนี่วอลเกอร์โฟครับยี่สิบแต้มสี่ รีบาวด์ครับสุดท้ายเลเกอร์สก็ชนะ โอ เค ซี ไปได้แบบสวยงามครับข้ามไปดูผลงานของทางด้านชิคาโกบูกันบ้างครับเกมล่าสุดบุกไปเยือนพอร์ตแลนด์เทรลเบเซอร์แล้วก็ชนะไปได้แบบขาดลอยหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ต่อเก้าสิบหกครับทั้งๆที่ไม่มีมหาเทพเดอร์มาเดโรซานครับวันนั้นเป็นหน้าที่ของแซกลาวีนกดไปสามสิบสามแต้มสี่ รีบาวด์แปดแอสซิสต์เสริมด้วยเซนเตอร์ร่างยักษ์อย่างนิโคลาวูเซวิชครับคนนี้ฟอร์มมาตรฐานจริงๆครับยี่สิบสามแต้มสิบห้า รีบาวด์สี่แอสซิสต์เป็นดับเบิลดับเบิลครับส่วนโคบี้ไว้ครับช่วยเสริมอีกสิบเก้าแต้มสี่ รีบาวด์เก้าแอสซิสต์ครับสุดท้ายครับชิคาโกบูครับก็ยังอยู่ในเส้นทางของการเพลย์อินเหมือนเดิมครับเพราะฉะนั้นเกมนี้สำคัญจริงๆครับ โรทวายส่งรายชื่อมาแล้วครับ เจ้าบ้าน แอล เอ Lakers ครับ point guard เดียนเจโรรัสเซลสถานะขึ้นเป็นวันต่อวันครับต้องเช็ค ห้าสิบ ห้าสิบ ครับในตำแหน่ง point guard ส่วนออสตินรีฟครับลงแน่นอนดาวรุ่งคนนี้เล่นดีจริงๆในตำแหน่ง shooting guard ทรอยบราวน์จูเนียร์ครับต้องพิสูจน์ตัวเองให้ดีกว่านี้ครับในตำแหน่ง small forward ครับและจาเรตวานเดบิลครับตั้งแต่ย้ายมาร่วมกับเลเกอร์สครับโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นโดยเฉพาะเกมรับครับในตำแหน่ง power forward และแน่นอนครับแม่ทัพของทีมแอนโทนีเดวิสครับยืนเซนเตอร์คุมวงในนะฮะคอยรีบาวด์ใต้แป้นเหมือนเดิมครับ ดวลกับชิคาโกบูลส์ในวันนี้ครับทีมเยือนนำโดยทางด้านมหาเทพเซกลาวีนในตำแหน่ง small forward ครับและวันนี้ครับมีข่าวดีเดอร์มาโดโรซันน่าจะกลับมาลงสนามได้ในตำแหน่ง power forward ครับเสริมด้วยโดดเด่นเกมรับอย่างแพทริกเบลลี่ในตำแหน่ง point guard และอเล็กซ์คารูโซครับในตำแหน่ง shooting guard คอยยิงสามคะแนนครับส่วนเซนเตอร์ครับผู้ปิดทองหลังพระอย่างนิโคลาวูเซวิชครับฟอร์มมาตรฐานดีจริงครับสำหรับเซนเตอร์คนนี้ครับและนี่ก็เป็นห้าผู้เล่นที่ดีที่สุดของชิคาโกบูลในตอนนี้ครับและในฤดูกาลนี้ก็ใช้ห้าคนนี้เป็นหลักครับ เลเกอร์สมีข่าวเรื่องเลบรอนเจมส์เล็กน้อยครับอาการเจ็บเท้ากลับมาได้ครับก็น่าจะ ยี่สิบหก มีนาคมครับวันนี้สถานะขึ้นเป็น Day to Day ครับส่วนชิคาโกบูครับมีจาวอนเต้กรีนเท่านั้นครับที่ลงสนามไม่ได้ครับแต่ไม่ได้มีความสระสำคัญอะไรมากมายครับเพราะเป็นผู้เล่นสำรองครับ และนี่ก็เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงในวันนี้ครับที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรกครับเลเกอร์ทีมอันดับแปดของสายตะวันตกชนะสามสิบเจ็ดแพ้สามสิบเจ็ดครับสถิติก็ถือว่าเท่ากับมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟทีมอันดับเจ็ดเลยนะฮะส่วนชิคาโกบูครับอยู่ในอันดับสิบของสายตะวันออกครับเกมนี้จะพลาดไม่ได้ครับเพราะอาจจะทำให้ร่วงลงมานอกโซนเพลย์อินก็เป็นได้ครับชิคาโกบูครับชนะสามสิบห้าเกมแพ้ไปสามสิบแปดเกมครับ เปอร์เซ็นต์ win rate ครับการชนะไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับวันนี้จับคู่ match up ครับน่าจะเป็นการดวลกันที่เดือดมากๆครับของทางด้านมหาเทพแอนโทนีเดวิสครับ ยี่สิบหกจุดหนึ่ง แต้มต่อเกมครับ rebound ได้ถึง สิบสองจุดห้า ครั้งต่อเกม field goal ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับวันนี้จะได้ดวลกับมหาเทพเทพบุตรแซคลาวีน ยี่สิบห้าจุดศูนย์ แต้มต่อเกมครับและเปอร์เซ็นต์ field goal สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งเพื่อนๆรอบกายครับของแซคลาวีนก็ไม่ธรรมดาครับทั้งเดอร์มาโดโรซานและนิโคล่าวูเซวิชครับส่วน เอ ดี ครับก็จะเป็นตัวแบกตัวหลักนั่นเองนะฮะเพื่อนๆรอบกายก็ต้องรอดูฮะว่าทางด้านดีเจโรรัสเซลครับจะยกระดับตัวเองได้ขนาดไหนครับทัศนะของจานเจในวันนี้ครับชิคาโกบูดูเป็นรองก็จริงครับวันนี้นะฮะแต่อย่างไรก็ตามครับชิคาโกบูมีความพร้อมมากกว่าครับ เอ ดี เป็น the แบกเหมือนเดิมครับถ้าเลเกอร์ชนะได้คงชนะไม่ขาดครับขอกัดฟันยืนฝั่งมวยรองนะฮะวันนี้ครับชิคาโกบูอาจจะแพ้ครับแต่ไม่แพ้เกินห้าแต้มครับยืนฝั่งชิคาโกบูครับ ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใครกลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์สามารถ add ไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับอย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ แล้วพบกันใหม่ครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ